Yanmar YTB800 สภาพดีเก่าญี่ปุ่น เครื่องดีเซลสามสูบ แรงดี ปั๊มดี เท่า พีซี15 ปั๊มเฟืองคอนโทรลลูกหมาก แทร็กเหล็ก มีใบมีดดัน ชั่วโมงทำงานน้อย 2,000 กว่าชั่วโมง เก็บงานทำสีใหม่เรียบร้อยสภาพพร้อมใช้งาน ราคาไม่แพงต่อรองได้ค่ะ ราคา 165,000 บาท ติดต่อได้ที่เบอร์ 0843338588 แวะมาดูรถได้ ร้านตั้งอยู่ที่บางเสาธงสมุทรปราการ มีโลเคชั่นใน description ด้านล่าง ฝากกดติดตาม เพื่อให้ไม่พลาดรถราคาถูกที่เข้ามาใหม่นะคะ